ถึงเขากล่าวหาว่าเหมือนกับพรรคเอาโควต้าเข้าไป
ไม่มี อ่า
สสไม่ได้เป็นผู้ช่วยจริง
อ่า
แล้วพรรคเอาไปให้ที่โน่นที่นี่เพื่อจะเอาอันนึกออกใช่ไหม
อ๋อโอเค เคสที่บอกว่าเป็นเด็กนักเรียนมัธยมใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่า
ใช่
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคนนี้เนี่ยก็คือทำงานจริงช่วยงานจริงเนาะถามว่าเป็น <laughs> เขาในระเบียบของสภาเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่าต้องอายุมากกว่า 18 ปี ดังนั้นเนี่ยตอนที่เราส่งเอกสารไปที่สภาเนี่ยยังไงเนี่ยเขาต้องตรวจว่าอายุเกิน 18 ปีแน่นอน แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วทำงานจริงเนี่ย ก็
นักเรียนก็ไม่เห็นปัญหาถ้าทำงานจริงและ
ถูก
อายุตามเกณฑ์
อายุก็ตามเกณฑ์ใช่ไหมแล้วก็เข้าใจว่า คนเนี้ยที่มาที่เป็นที่เอามาเปิดเผยเนี่ยเขาก็ไปเอารูปตั้งแต่สมัยที่ ยังไม่ได้เป็นผู้ช่วย แต่ว่าเขาเข้ามาร่วมกิจกรรม ก็แสดงว่าเด็กคนนี้เขาก็มี
คือ
แบบจากที่มีส่วนร่วมทางการเมืองมีการร่วมกิจกรรมทางการเมืองมาตลอด
ก็แปลว่าอายุถึงถ้าไปตรวจดูอายุถึงก็จบเพราะไม่งั้นสภาก็รับรองไม่ได้ให้เข้ามาเป็นผู้ช่วย
ถูก ถูกค่ะ
สองก็มาทำงานจริง
ใช่ค่ะ
สามคือไปรูปเอารูปก่อนที่จะมาเป็น ชุดนักเรียน
65นะคะปี65เนี่ยคุณบูมปรเมศยังไม่ได้เป็นสสเลย
เออ
เออ แต่ว่าเขามาร่วมกิจกรรมทางการเมืองตั้งแต่เขายังเป็นเด็กมัธยมนี่ แล้วความผิดเขาคืออะไรนะคะ หรือความผิดของสสบูมคืออะไร
สสปรเมศกทม
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้อาจจะติดต่อยากเพราะว่า
เขาบอกถ้าไม่มีอะไร
อยู่ที่เมืองจีนตอนนี้อยู่ที่เมืองจีนใช่แล้วเขาก็อย่างที่บอกว่าโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆมันก็โทรศัพท์เขาอาจจะยังไม่ได้รับใช่ไหมแต่ว่า
ทำไมไม่ติดต่อไม่ได้เลย เอาอยู่เมืองจีนเหรอ
พวกโซเชียลมีเดียโทรไลน์อะไรเงี้ยมันก็โทรไม่ได้อะมันก็เลยติดต่อยากนิดนึงเดี๋ยวรอให้คุณปรเมศกลับมาเมืองไทยแล้วก็มา ไขข้อข้องใจทุกอย่างเกี่ยวกับกรณีนี้ค่ะ
อ่ะ